สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับ ที่ไร่กำนันเกรียงศักดิ์นะครับ เช้านี้เราจะ หลังจากดื่ม น้ำเต้าหู้แล้วก็กาแฟร้อนๆวันนี้เราจะมาอัปเดตพืชผักสวนครัวที่อยู่ในไร่นะครับ เดี๋ยวก็ไปดูบรรยากาศพืชผักสวนครัวกัน เช้าๆครับน้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋กาแฟ นะ ไปดู แปลงผักที่เราเตรียมไว้กัน ปลูกไว้กินนะครับเหลือก็แบ่งปัน เหลือก็ขายครับ จะขึ้นหรือเปล่า <laughs> นี่ครับแปลงผักที่เราเตรียมไว้ ที่มีก็จะเป็น ยืนๆเลยนะครับก็จะเป็นกะเพราครับเพราะใช้เยอะสุด หลังจากนั้นลองมาก็จะเป็นใบยี่หร่าครับ นี่ใบยี่หร่านะฮะ นี่ใบแมงลัก นะครับ กะเพราขาวกะเพราแดง มีหมดนะฮะ นี่แปลงนี้ จะเตรียมไว้ปลูกคะน้าครับยกล่อง ไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่านะครับ อันนั้นยี่หร่า เพาะจากเมล็ดทั้งหมดเลยครับที่เห็นอยู่นี่ อ๋อแปลงนั้นก็จะเป็น จะไว้ปลูกพริกขี้หนูสวนนะครับแล้วก็ ทางโน้นก็จะไว้ปลูก มะเขือปลูกอะไรนี่ครับมะละกอ ริมแถบขวามือนี้ก็ จะเป็นพวกข่าพวกตะไคร้นะครับเดี๋ยวไปหาพันธุ์มาเตรียมปลูกเพราะดินใหม่ๆนี่น่าจะปลูกดี หน้าฝนนะครับปลูกอะไรคนปลูกหน้าฝนเนี่ยครับขึ้นดีครับ ก็ นี่ฮะ แปลงผัก ปลูกไว้กินเองครับเหลือบ้านใกล้เรือนเคียงก็มาเก็บไปกินได้นะครับ บรรยากาศตอนเช้า เหมือนเดิมครับที่ไร่ เดี๋ยวอีกสักหน่อยแล้วก็จะไปเก็บไข่เป็ด ทีนี้อีกประมาณ2 เดือนท้องทุ่งแห่งนี้ก็น่าจะเป็นสีทองแล้วนะฮะ รอบๆ ครับผม นี้เราก็ได้พันธุ์ มาจากร้านเกษตรแถวๆบ้านเราเนี่ยแหละครับ เราก็ จะ เอาคะน้านะครับ แบ่งครึ่งอ่ะ ไม่คะน้าหยอด จริงๆเราไปปลูกลงแปลงนะครับแต่เราทำก้าไว้ก่อน มันน่าจะมีรากดีกว่า จิ้มจิ้ม จิ้ม จิ้มจิ้ม นี่หยอดนะฮะฝั่งนี้เดี๋ยวจะเป็น พริกขี้หนูสวนเอาไว้ตำน้ำจิ้มซีฟู้ด นะครับ เราปลูกดูนะครับจะขึ้นหรือเปล่า จิ้มมั่วเลย แบ่งครึ่ง ต้น นี่ครับแล้วก็หยอด ไปฮะ อันนี้ดินผสมคอสมอสแล้วก็ผสม ดินดำเตรียมปลูกแล้วก็กากมะพร้าวครับ ในนั่นเราก็อุดไว้ ใส่แล้วก็ปิดไว้เดี๋ยวหลง โอเค หลงมั่วไปหมดแล้ว ปิดดู นี่ครับ เนี่ยเม็ดคะน้าก็ เนี่ยครับ ที่ไร่เราก็มีครับปลากุ้ง ขาดอย่างก็ต้องคือผักครับที่เรายังซื้ออยู่ ก็จะมีข่าตะไคร้ที่ใช้เยอะ ที่ก็คิดอะไรไม่ออกก็ต้มยำ คิดอะไรไม่ออกก็แกงป่า ทำกับข้าวกินเองครับ เย็นมา อยู่กันแบบ สบายๆครับ มีวัตถุดิบทำกับข้าวกินเองประหยัด บรรยากาศแบบนี้จะไปหาที่ไหนได้ครับ กลางท้องทุ่งแบบนี้หนีความวุ่นวายมาจากเมืองหลวง มีแต่คนเขาอยากแสวงหาออกมาอยู่ตาม ท้องทุ่ง ผมเลยอยู่ในเมืองมาเป็นสิบสิบปีแล้วผม จะเบื่อแล้วครับ นี่ถ้าน้องชายไม่มาทำไว้ก็ไม่ได้มาอยู่ นี่เราก็ ใส่ไปแล้ว ใส่ไปเยอะๆนะเดี๋ยวมันก็แย่งกันเกิด เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูว่าตอนมันขึ้นเป็นใบอ่อนนะครับมันจะเป็นไง ครับ ไป นี่ น้าใส่เรียบร้อยแล้ว สองแถวนี้ ก็จะเป็น พริกขี้หนู นะครับ นี่ครับ ขี้หนูสวน เฮ้ยทำไมเม็ดแปลกๆ เฮ้ยมันเพาะยากนะ ให้มันนิดเดียวเอง เพราะถ้ามันเกิดเราจะภูมิใจมากนะครับ ว่าเราปลูกต้นไม้เกิด นะ หยอดแล้วก็ปิด หยอดหยอดปิดปิด ปิดปิด ปิด หมูสวนแล้ว มีอีกซองนึงครับ หยอดหยอดแล้วก็ปิด อ่ะเรียบร้อยครับ เดี๋ยวอีก ไม่เกิน 3-4 วัน มันจะขึ้นแล้ว สูตรนี้เป็นสูตรเพาะเมล็ดกัญชาเลยครับ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวก็ จะมาอัปเดตให้ดูนะครับว่าคะน้าที่เราปลูกไว้ จะได้กินไหม ครับไอ้ส่วนที่เห็นอยู่นี่คือปลูกจากเมล็ดทั้งนั้นเลยนะครับ ก็เติบโต ดี จากการทดสอบ นั่นคือถั่วฝักยาว ก็กำลังเลื้อยเลยครับ ก็ โอเคครับผมเดี๋ยวคลิปหน้ามาอัปเดต สวนผักให้ดูนะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับ สวัสดีครับ